จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมเอา ไอ ดี ไก่ไปสุ่มทีมในแชทโลก แล้วไปเจอแรงค์แดงที่พอตายปั๊บก็กลายเป็นโค้ชสอนผมสับสโคปอย่างนั้นแหละทุกคน มาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยใครจะแบกใครกันแน่นะครับ โอเคครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับช่องของ เค้กxi นะครับ ผมอยากถามทุกคนว่าปกติทุกคนเติมเกมเนี่ย เติมเกมที่ไหนครับ เติมเกมโดยตรงหรือว่าแบบที่เซเว่นหรือว่าเติมแบบร้านค้าตามแม่ค้าใน Facebook วันนี้ผมก็เลยอยากแนะนำเพจเติมเกมร้านใหญ่นะครับผมร้านยักษ์ใหญ่เลยที่เขาเติมเกมมา ยี่สิบ กว่าเกมเลยนะครับผมและหนึ่งในนั้นมีเกม FreeFire ด้วยนะครับ รับประกันว่าไม่มีปัญหาแน่นอนหลังจากการเติมไม่มีเพชรแดงแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยได้เปิดทำการมาแล้วถึง เจ็ด ปีนะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่จะเติม FreeFire ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาที่ตามมาทีหลังนะครับผม แล้วก็เติมถูกเติมคุ้มด้วยนะครับผม ร้านอื่นอาจจะเติมคุ้มแต่ว่าอาจจะเพชรแดงทีหลังก็ได้นะครับ <laughs> ก็ใครที่สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากใครกำลังมองหาช่องแคสเกม FreeFire ที่มีทั้งความสนุก ความบันเทิง และสาระความรู้ สามารถกดติดตามช่องผมได้เลยนะครับ เพราะว่าทางช่องผมเนี่ยมีทั้งคลิปปักธงปั่นแชทโลก หรือว่าสอนเล่นปืนต่างๆ สอนเล่นคอมโบ สอนเก็บแต้ม สอนเดินเกม ช่องที่มีคอนเทนต์ครบทุกอย่างในช่องเดียว ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ คลิปสนุกๆ คลิปมีสาระก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มาครับทุกคน โอ้โห ผมกว่าจะได้เล่นนะครับ ไปห้องนั้นห้องนี้คือโดนเตะออกมาตลอดเลยนะ โอ้ เข้าใจหัวอกคนเป็นแรงค์น้อยเลยนะ คือผมเป็นแรงค์โกอ่ะ ผมอยากทำคอนเทนต์
อุ้ยใครวะโดดรีบโดดเกินหัวหน้า
ขอโทษ
<laughs> รีบโดดเกิน
ยังไม่ได้เปิดตลาดเลยฮะ
ว่าละยังไม่ได้กดตาล่า ชิบหาย
เยี่ยมเลย ขอโทษ
โทรศัพท์ผมกากฮะยอมรับว่าโทรศัพท์ผมกากแล้วผมเล่นกากด้วย
เอ๊ะ
ดูชื่อคงรู้นะ
คนนี้แรงแรงแกนเอ้ยไม่ใช่แรงแดงหนึ่งดาวนะทุกคน
เยี่ยมเลย
ขอเขาเล่นด้วยนะ คือเมื่อกี้บ่นว่า
เล่นไม่ค่อยออกนะเพิ่งไปซื้อเคสมานะ
เย้ออกตัวไว้ก่อนมา
แบกผมด้วยนะ
คือผมเป็นแรงแรงโกอ่ะ อยากเล่นกับพวกแรงแดงไว้เพื่อเพื่อผมจะได้ทำคอนเทนต์แบบแบกแรงแดงอะไรอย่างงี้ไง คือผมไม่ค่อยอยากเล่นกับแรงโกมันมันดูแบบ
ที่เป็นเลเวลสาม
ยังไงมันก็แบกได้อยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย
ฟาร์มา
ก็เลยอยากทำคอนเทนต์แบบแบกแรงโหดๆดีกว่านะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็คุยกัน
ได้ฟาร์มเลเวลสามเฉยดีไม่ได้ตึง
ก็คุยกันช่วงอยู่หน้าล็อบบี้อยู่นะทุกคน แล้วก็พอเริ่มเกมมาผมต้องอัดคลิปก็เลยต้องปิดไมค์นะครับ แบบว่าไปห้องไหนก็โดนเตะอะ
เขาว่ากูเป็นบ้าเปล่าไอ้เหี้ยเปิดไมค์คุยอยู่คนเดียว
<laughs> อย่าว่าแต่น้องเลย พี่ยังเปิดไมค์คุยคนเดียวทุกวัน
พี่ก็เปิดไมค์คุยกับผมหน่อยพี่
<laughs> ทำคลิปไงเปิดไมค์คุย
เหงาเกิน
ขอโทษ
คนเดียวทุกวันเลย
นึกว่าเป็นป่าช้าเนี่ย
เยี่ยมเลย
อืม
ป่าช้าก็มา
นึกว่าเป็นป่าช้าป่าช้าเก่าวะเนี่ย
เออ
ป่าช้าไม่มีคนอยู่
<laughs> นี่ก็วนอยู่ป่าช้าอย่างเดียวเลย
ป่าช้านี้เงียบเหงาจริง
เนี่ย <laughs> ป่าช้า ป่าช้าที่ไหนเขาเปิดสามชากันล่ะครับ
เงียบเกินไปบางทีนะ
เร่งเสียง <laughs>
เงียบเกินไปนะ
แต่เขาก็ดูเป็นแรงแกนที่
พี่สาว
ที่ผมคุยคุยเมื่อกี้ดูก็ดูแบบเขาไม่ค่อยไม่ใช่แรงแกนปาก
คุยด้วยเลย คุยด้วยเลย สาว
เยี่ยมเลย
แซบนะ
บางทีก็เปิดไมค์ได้นะแต่ไม่เปิดนะ ก็ไม่เอานะแบบนี้ก็ไม่เอานะ
<laughs> เออ <laughs> บ่นเด็กแล้วล่าสุด <laughs> เมื่อกี้เด็กเปิดไมค์ อีกสองคนน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีแรงแดงมาแบก พวกผมนี่น่าจะแรงโกกันมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แรงแรงโกสามคนมั้ง มีแรงแดงที่เป็นผู้ชาย เปิดไมค์คุย
ตื่นตัวเข้าไว้
เฮ้ย
อ่ะโดนอะไรอ่ะโดนอะไร
หลัง
พบศัตรูแล้ว
ระวังระวังระวัง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
เหมือนมีตัวทางซ้ายเมื่อกี้เลย เหมือนได้ยินเสียงเก็บเสียงอะทุกคน
รอพยาบาลไปรับศพก่อนค่อยตาย
โอ้โหสกาไม่มีจับเล่นยากจัดเลยอะ
เยี่ยมเลย Thanks.
รอพยาบาลไปรับศพก่อนค่อยตาย
พบศัตรูแล้ว
รอพยาบาลไปรับศพก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย เขาคิดว่าเราจะตายว่ะทุกคน เขาบอกว่าเขาจะมารับศพเราว่ะ
เยี่ยมเลย
เอาว่ะ
มีตัว
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะเป็นศพ
ตื่นตัวเข้าไว้
มา น็อกหนึ่งครับผม นั่นไง
เอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ว่าแล้วซ้ายต้องมา
โอ้ยเหี้ยอะไร
โดนไปเจ็บอยู่นั้นน่ะ กระสุนไม่มีครับ ขอซ้ำตัวนี้ก่อน
เจ็บหนัก
ตื่นตัวเข้าไว้
เฮ้ย มีเก็บเสียงด้วย
ร้องหาแม่เลยเมื่อกี้โดนยิงเมื่อกี้
เย้ เราหาแม่ แรงแดงคนนี้มันเอาอ่ะทุกคน
เกือบตาย
เย้ เกือบตาย <laughs> ไปซ้อนก่อน เดี๋ยวไม่ซ้อนโดนด่าอีก เย้ สเต็ปกระโดดยิงเข้ามา
Heading to supply.
ขึ้นบนบ้านอ่ะขึ้นบนบ้านบ้าน
โอเค โอเค ลุยเพื่อนลุย ฮึบ เต็มหัว
Double kill.
แล้วผมก็เป็นคนได้คิวนะครับ
แบบนี้ก็ไม่เอา
อะไร ไม่เอาอะไร
ไม่ได้คิวสักคิวแบบนี้ก็ไม่เอา
<laughs> ไม่ได้คิวก็บ่น
ขอโทษ
อะไรของมันวะเนี่ย
อยากฆ่าคนว่าไม่มีคนเลยนั่งไปหลบไหนหมดวะ
เยเย่อย่างตึง อยากฆ่าคนก็มา
แอบกันดีจริงๆ
<laughs> เอาจริงเป็นแรงแดงที่พูดมากอยู่นะ แต่แต่เขาพูดแบบว่า ไม่ได้พูดให้ทีมแบบเสียความรู้สึกอะเออเป็นพูดแบบ พูดไปเรื่อยอะ <laughs> พูดแบบไร้สาระไปเรื่อยอะทุกคน
แอบกันดีเกิน
<laughs> อย่างชอบเลย
ปืนอะไรก็ได้ขอให้ที่มันยิงหมอเม็ดเดียวโยกอ่ะเพื่อนบอกได้เด้อใครเจออ่ะ
เฮ้ย เยสยิงหัวเม็ดเดียวโยกก็มาว่ะทุกคน
เยี่ยมเลย
วัยรุ่นไฮไลท์ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองหาให้ดีกว่า
ใครเจอบอกได้ จะไปงัดหัวตึงๆละ
เช็ดเย่
ถ้าเจอแล้วไม่บอกล่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเฮียแม่ง เดโตนเฮียมันอยู่ตรงกลางวงเลยแม่ง
<laughs> เด็กน้อยอย่างกวนตีนเลยทุกคน
อยู่ตรงกลางวงพอดีเลยโซนก็เลย
<laughs> แต่ว่าเขาอยู่ไกลเขาไม่น่ามาหรอก
เออขอขอดิขอดิขอดิเดี๋ยวจัดเองมาจัด
บ่นว่ะ เอ๊ะน่าจะเจอตัวนะครับ เฮ้ยยิงดาวอ่ะ
สวยขอละตาลเอ้ยมาอีกตัว
เฮ้ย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 เย้ดาวสอง เอาเรื่อง ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไปซ้อนดีกว่านะ เฮ้ย ยังมีคน
มันต้องมีเพื่อนเนี่ย
ข้างหลังข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตั้งหัวไม่ทัน
ชิบหายน็อกสอง
หลายตัวเกิน
ของผมก็มีอะดิ
เนี่ยเจ็บตั้งนานทำไม
ตั้งหัวไม่ทันหลายตัวเกิน
โอเค น็อกสอง
เฮ้ย
เอา หมดตี้ปะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว
เบอร์หนึ่งจุ๊บจุ๊บวงได้ไหมอะเบอร์หนึ่ง
อ่าโอเคโอเค
ห้องหลังอะ
<laughs> อะไรครับเนี่ย
เยี่ยมเลย
<laughs> ไปสามคน
เยอะเกินนี่เฮียกูยอมตายก่อน
ล้มหมด เยสยอมตายก็มาว่ะกูยอมตายก็
ต้องเยอะเกิน
<laughs> เมื่อกี้ยังไม่เห็นพูดบอกขอขอขออยู่เลย
สับตะโขบพี่มันจะไวพี่สับตะโขบมันจะไว
โอ้โหสอนสับสโคปด้วย สับลองแกล้งสับช้าๆให้ดู
สับมันขี้รัวเลยพี่สับมันขี้รัวเลย
<laughs> สับรัวๆสับรัวๆเป็นไง
วินหัววินหัว
<laughs> อ๋อ สับมั่วๆโดนคนเฉยเลย แตกไปเด้
ตึงเกินนะตึงเกินนะ
อืมแน่นอนอยู่แล้วครับ
เกินไปไหมตึงเกินไปไหม
นี่เป็นไง
ขนาดแรงแดงยังยังให้แรงโปรแบกอ่ะโอ้ไม่ไหวเลยกู
<laughs> แรงแรงแดงไงก็แบกกันมา
เอ้ยมีตัวโดดพี่ อยู่ตรงผมอยู่ตรงผมสองตัวเลยโดดร่มมาโดดร่มมา
ตรงไหนวะ ตรงเองมันตรงไหนล่ะเฮ้ย
สองตัวเลยสองตัวเลยสองตัว
อ๋อเจอละ
นี่อยู่อยู่กับผมอยู่กับผมเลย อยู่กับผมตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อืมเรียบร้อย
สวยพี่ส วย ตัวนึงอีกมันมีตัวนึงพี่
ขอเก็บของก่อนละกัน เฮ้ยเดี๋ยว
สองตัวนะพี่สองตัวโดดร่มมา
ใครวะหน้า โอเค เอ้า น้องน็อกเหรอ
อ้าวเรียบร้อย ไอพี่ต้องผมมีตัวว่ะ
เฮ้ยเออ เฮ้ยทำไมมีหลายทางจังวะ ไปช่วยใครก่อนดีเนี่ย เฮ้ย อ๋อ น้องเขายิงดาวแล้ว
โอ้โหสามตัวสี่ตัวไอเวนเขา
ไปช่วยแรงแดงแล้วกัน <laughs> แรงแดงกูไหวไหมเนี่ย
มาเอาโล่เลยเหรอ โดนสามหนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าเปรี้ยวครับน้อง
ตายหนึ่ง ไอ้สองตัว ตายอะไรวะน่ะ นั่งรับคิวกูไอเวนเขา
อ๋อ สองตี้เหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย ไหวไหมน่ะ รู้จักเลือดแล้ว ดูสกายเลอร์
เอออย่าเพิ่งมาดิโอ้โห
เรียบร้อยดิ
ได้ชุบได้ชุบได้
เฮ้ย อ๋อ มัน
เออเหี้ยเหี้ยเหี้ย
มันเอาตัวนี้มา เอาตัวน็อกแล้วเลือดลดเร็วมา
เกินไป เหรียญเหรียญเหรียญน่าจะมีนะ ในศพอ่ะในศพ
เฮ้ย มีตัว
พี่ใช่นะพี่
โมตี้ครับผม
สองร้อยชุบเหรียญได้เอ้ยชุบตู้ได้พี่
สภาพ แดงแดงฉัน
แต่ โอ้กูฆ่าได้คิวเดียวไอ้เหี้ย โคตรจ้าบอ่ะไอ้สองคิวอ่ะ
<laughs> สองคิว ภูมิใจมากมั้ง
เล่นไม่ออกเลยไอ้เหี้ยแม่งไม่ถนัด
เฮ้ยใครวะน่ะ อย่าไปเยี่ยวครับน้อง
อุ้ยอุ้ยมาว่ะชมตึง
สูงตึง ชุบน้องอีกคนนึงก่อนละกัน สิบห้าคนนะครับ วง ก็วงแค่นี้ สิบห้าคนก็พอดีอยู่มั้ง
เล่นปืนเหี้ย
อ๋อ <laughs> จะไปรู้เหรอ <laughs> มันจะมีวงประมาณนี้แหละทุกคน เหลือประมาณ สามสิบ คนเนี่ย แบบ โอ้โห แบบตึงเปี้ยเลย เดินไปไหนแทบไม่ได้เลยนะ เดินไปไหนก็เจอ แล้วเจอแบบเต็มตีด้วย
หลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ไกลเกินครับ เดี๋ยวเราไปซ้อนแล้วกัน
สองตัวเลย ก็บนเขาบนเขา
เฮ้ย เอ้าโอ้โห
ล้มหนึ่ง
โดนลัด ยิงไปตั้งเยอะ
เยอะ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 
อืม โดนแรงแดงลัดนะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราบริจาคคิวให้เขาหน่อยแล้วกัน <laughs> ให้เขาสมเป็นแรงแดงหน่อย
ได้เปรียบเว้ยได้เปรียบได้เปรียบ
เย้ เดี๋ยวเปรียบก็มาว่า รู้ รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้สมรภูมิ รู้จุดยุทธศาสตร์
จะตาย
ฮึบ
ล้ม
โอ้โห
สวย
น่าจะอยู่บนเขานะ มันวิ่งขึ้นเมื่อกี้ แถวนี้มีหรือเปล่า เฮ้ย มีไอวอลครับ มีคนด้วยไหมนี่ เฮ้ย มีว่ะ อือหือ ทรงตึงนะ ทรงตึง เฮ้ย เดี๋ยว
วงก็แรงเลยเนาะ
บนเขาไม่ค่อยเจอ ไม่เจอเลย อืม มันก็รู้ว่ามันมีคนอยู่ตรงนี้ก็ยังจะหันหลังให้ผมเว้ย
เจอตัวว่ะเจอตัวเจอตัวตรงตรงนี้ตรงนี้
งัดหัวไปดิ เปรี้ยวไง หัวลั่นครับผม เฮ้ย ทำไมสกาดึงหัวมันจังวะ
ลอยหลังหอจะลอยหลังหอไอเวน
เอ้า แป๊บเดียว เหลือสามคนแล้วทุกคน เฮ้ย เจอละ ว่าผมเจอแล้วครับทุกคน แตกฮะ ซ้ำไม่ได้ เฮ้ย
โอ้ยจะตายจะตาย จะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ย อ๋อ โอเค
ไปชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
น็อก เฮ้ย เพื่อนไหวไหมเนี่ย
ไว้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 
เฮ้ย พูดเหมือนเหมือนเหมือนได้ยินอะ
ตั้งบอกให้ตั้งไว้
เยี่ยมเลย
ตายเวน
<laughs> ผมปิดไมค์อยู่นะ ทำไมเขาพูดเหมือนได้ยินผมเลยวะ นี่ปาระเบิดมาด้วยว่ะ
จะล้มหนึ่งตัวล่างจะล้มตัวล่างจะล้ม
เฮ้ยล้มโอเคดันเลยแล้วกัน มาจ้า เอาระเบิดไปกิน
โอ้ วงแม่งได้
ฮึบ
แม่งได้เปรียบว่ะ
เฮ้ย ไม่ติด อ่ะปาไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยเราได้เปรียบเว้ยเราอยู่ในวงเว้ย
ไปชาร์จ
กลัว
เอ้า ปาระเบิด
เอาที่หนึ่งโง่เหี้ยตาระเบิดไฟ
อะไรครับเนี่ย จะเป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย <laughs> แบกแรงแดง แรงโกแบกแรงแดงทุกคน
ห้าสิบห้า โอ้สิบสี่คิว เกินเกินไป
<laughs> แรงแดงยังร้องอ่ะ
เกินไปนะ
The Yagami's name will live onward.
แรงแดงร้องเลยอะ เก็บสิบสี่คิว อ่ะสิบสองนะ โดนแรงแดงล้าไปสองตัวนะทุกคน โอเคครับ ก็เนี่ยนี่ไงทุกคนแรงโกหมดเลย ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย